สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยวันที่26มกราคม65นะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุน <coughs> การพนันทุกชนิดค่ะเอาแล้วพี่น้อง ค่ะก่อนคำนวณวันที่25นะคะ26นะคะพี่น้องคะเรามาดูวันที่25ก่อนนะคะเขาบอเนาะพี่น้องเนาะ วันที่25นะคะจะให้เด่นเฉพาะกิจนะคะ8 7นะคะพี่น้อง8และ7นะคะบนมา7 1 4ล่าง3 3นะคะเข้า7นะคะตัวเด่นนะคะ เด่นพิเศษให้3และ2นะคะบนมา8 0 8ล่าง9 2นะคะพี่น้อง เข้า2เนาะค่ะเนาะ เด่นปกตินะคะจะให้เด่น5และ4บนมา6 5 3นะคะล่าง3 3นะคะเข้าคู่5 3นะคะพี่น้องคะ5 3นะคะ เด่น VIP นะคะจะให้เด่น4และ3วันนี้เด่น VIP ไม่มานะคะบนมา5 5 2ล่าง5 6นะคะพี่น้องเข้าคู่5 6กับ5 2นะคะ เด่นรวม5และ6ค่ะพี่น้องคะ5และ6เข้าเด่นเข้าปกติและ VIP เนาะค่ะเนาะ เข้าคู่5 6ด้วยนะคะมาค่ะมาต่อวันที่26มกราคมค่ะ26มกรานะคะใจก็จะผลการออกรางวัล25มกรา4ตัวบนมาคำนวณนะคะปกติพิเศษ VIP ปกติ0653พิเศษ5808 VIP 3552นะคะ6บวก5บวก3บวก5บวก8บวก8บวก3บวก5บวก5บวก2นะคะพี่น้อง ได้50นะคะ50ลบ1เหลือ49นะคะพี่น้องบวก1ได้51นะคะใจจะจับ2ตัวนะคะพี่น้อง สูตรนี้ถ้าอยากจับ3ตัวก็จับได้นะคะสูตร3ตัวก็อยู่ในเดียวกันนะคะแต่ใจไม่ได้เขียน3ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยากได้4 3ตัวนะคะเช่น4 9 4 4 9 5 4 9 6ก็แล้วแต่ชอบนะคะหรือ502 504 505แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะมักตัวใดเลือกเอาเนาะค่ะเนาะ ใจจะจับ2ตัวนะคะ91ถึง99นะคะ 91 92 93 94 95 96 97 98 99 01ถึง09ค่ะ01 02 03 04 05 06 07 08 09นะคะ11ถึง19 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะพี่น้อง จับคู่หาความน่าจะเป็นค่ะ91ถึง99นะคะเจมา91ค่ะพี่น้องค่ะ91นะคะ92 94 95 96นะคะแล้วก็98นะคะ01ถึง09นะคะพี่น้องเจมัก02ค่ะ04 05นะคะ07 09นะคะดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องคะค่อยพิจารณานะคะแล้วก็01นะคะ คู่ด้านบนมันเยอะเนาะค่ะพี่น้องคะ1นะคะ1 1 2 1 3 1 5 1 8แล้วก็19นะคะดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องคะค่อยตัดสินใจคู่ด้านบนนะคะ เด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะอยู่ที่1และ0นะคะพี่น้อง วันนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะมาเลขเบิ้ลนะคะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลอะไรนะคะแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะ เด่นพิเศษนะคะอยู่ที่5และ4ค่ะ เด่นปกตินะคะอยู่ที่3และ2เด่น VIP นะคะอยู่ที่1และ0ค่ะ เด่นรวมทุกรอบนะคะของหวยฮานอยวันที่26มกราคมนะคะอยู่ที่8และ9นะคะพี่น้อง8และ9นะคะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะคู่ด้านบนมันเยอะนะคะพี่น้องสูตรนี้เป็นสูตรวิ่งรูดก็ได้นะคะหรือ จะจับคู่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะพี่น้องมักตัวใดจับใส่กันเอาเนาะค่ะเด่นแยกกับเด่นรวมจับใส่กันได้นะคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ แล้วแต่ชอบเนาะค่ะเนาะ ก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ใจกระเสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยสุขสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ มีสติก่อนการตัดสินใจทุกครั้งนะคะพี่น้องปัจจัยเป็นของท่านเองนะคะพี่น้องค่ะค่ะสวัสดีค่ะ